สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผม วันนี้ก็ พาลูกชายมาเดินโลตัสเนาะ สวัสดีครับก่อนวัด วัดสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ ไปเดินไปทางนู้นดูไปเรื่อยๆถ้าหนู นี่ก็มาเดินในห้างโลตัส มากันสามคนสี่คน มากับ มานี่พ่อหิ้วให้มา มากับแม่กับลูก
นี่ไงแม่จะเอานี้ไปทอดไข่ดาวให้หนู
มันมีมันมี มีแบบว่าหลายๆห่วงนะแม่เนี่ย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 
อันนี้สำหรับทำขนม
อ๋อไม่ใช่หมายถึงว่ามันมีอยู่นะ
ไข่ดาวแต่ว่าแม่จะเอาลูกอื่น
เคยเห็นอยู่ นั่นแหละมันแปลว่ามันมีให้เลือกนะแบบ ไอ้มันมันมีแผงหนึ่งสามสี่อันอะไรเงี้ยนั่นแหละ
อยู่ไหน
อันเท่าไหร่ยี่สิบเอ็ดบาท
หาไม่เจอ
ว่าหนูจะไปไหน
แล้วมันอยู่ไหนที่พ่อว่า
มันเคยเห็นแวบๆอยู่นะ
นี่เนี่ย
อืม
อยากได้แบบนี้แบบแปลก
ลูกชายเขาอยากได้นะนะนะดูไปจับสองสามรอบ ไอ้ที่เป็นเหมือนปลาหมึกอะ หนู หนูอยากได้เหรอ หนูชอบไหมไปดูดีไหม
ไปดูห้าเก่า
อ่านี่เขาชอบ หนูจะเอาตัวไหนหยิบนะ เอาสีดำหรือสีชมพู ค่อยๆดึงเออ เป็นพวงกุญแจนะครับ มันคืออะไรมันมีตาเดียวใช่ไหม
ใช่
หนูชอบไหมล่ะ ชอบเหรอ แล้วไอ้ไอ้ตัวนั้นตัวสีอะไรเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย
นี่
นั่นแหละ แต่ว่าสีไม่ไม่สวยเนาะ
ชอบสีดำ
ไหนดูดิพ่อดูหน่อยดูดิถ่ายโอเค อ่ะหยิบไปเลย มันคือตัวอะไรบอกชื่อหน่อย
ปลาหมึกตาเดียว
อ๋อปลาหมึกตาเดียว
นี่คือสองตา
อันนี้สองตา ไป โอเคได้แล้ว เขาบอกว่าเป็นปลาหมึกตาเดียวปลาอีท ตัวละห้าสิบเก้าบาท
เฮ้ยไม่ใช่ปลาหมึกตาเดียว
อ้าวไหนหนูบอกตาเดียวไง
เล่นของเล่นเนี่ยนะมันต้องแพ
เอาก็
ส
ง
ก็ยังไม่ได้ดู
เอาเอาเนี่ยเห็นพี่การ์ตูนไหมเนี่ย
สรุปสองตาใช่ไหมลูก
เห็นไหมพี่การ์ตูนได้อะไรน่ะเออกี่บาทนี่บอย
ปลาหมึกห้าสิบเก้าบาทพวงกุญแจ
ก็หมึกอะไรสีดำนี่นะ
เอาแม่แบบเนี้ย
น้องปายกลัวป่ะ ว่า
ให้ให้น้องไฟจับดิ
ขยะแขยง
เนี่ยมันมัน
แล้วน้องปายทำไมเขาไม่ค่อยพูดอ่ะ
เนี่ย
อยากได้ของเล่นหกร้อย
ขนมันหลุด
วาย
ไปเอาตัวใหม่ไปเปลี่ยน
เอาได้ไงน้องปายมันแพงเกิน
ไปเปลี่ยนตัวใหม่
เปลี่ยนตัวใหม่มัน
อะไร อะไรแม่
มัน
มันหลุด
มันจะหลุดอะดูดีๆดูอันที่ดีๆ
อ๋ออ๋อไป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 เปลี่ยน ตัวข้างในน่ะ เดี๋ยวลูกชายก็จะดู นี่เออนั่นแหละอย่าอย่าเพิ่งเอาออกมาก่อนค่อยใส่ เออ เนี่ยค่อยๆดึงมา พอตรวจเอาต้องเก็บ เอาเก็บ เออ คือตัวเมื่อกี้มัน ขามันอันนั้นนะอันนี้โอเคไหมสำรวจหน่อย เหลือแค่นี้เอง ได้ไหม หนูว่าโอเคไหม ไป เดี๋ยวไปบอกน้องปายบอกว่าไม่ต้องซื้อของแพงหรอก มันแพงเกิน โอเคเราก็พาทุกคนเรา ดูนะครับสินค้าดูในห้างโลตัสนี่แหละ ได้แล้วนี่ของเยอะแยะเลย ตอนนี้ น้องการ์ตูน หนูมานี่กัน เดี๋ยวตอนนี้หนูจะไปดูอะไรนะหนังสือเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเอาแมสขึ้นให้ดีๆ ไป ตอนนี้จะไปดูหนังสือเนาะ อ้วนช้าๆอ้วน นี่คืออะไร ของน้องของน้องเล่น เดี๋ยวเราจะพาลูกชายไปดูหนังสือ อ้วนอ้วนมานี่ ไป
ก็หนูเราจะ
ไป เดี๋ยวไปดูหนังสือ นี่บรรยากาศในห้างโลตัสนะครับมีของกินเยอะแยะเลย ไป เดี๋ยวเราจะมาดูหนังสือ เอ่ออะไรนะลูกชื่อว่าอะไรนะ คุกกี้อ่ะ นี่ไงคุกกี้ร้านอยู่นี่ไง นี่ไง เนี่ย ดูดิ
นี่อยู่นี่ก็มีเยอะแยะเลย
อืมนี่มันเป็นตอนไง
นู่นนะลูก นู่นนะลูก เป็นตอนนั่นน่ะ
เนี่ย
นี่ก็เอาเล่มอื่นบ้าง
เออจะเอาเล่มอื่นบ้าง อันไหนหนูหนูอยากอ่านอันไหน เกี่ยวกับ สิ่งประดิษฐ์เหรอเนี่ยพวกนี้ใช่ไหม การ์ตูนความรู้ คืออะไร นะ เกาะอาหารสุดมหัศจรรย์ แบบนี้ก็ดีนะแต่อันนี้ราคาก็ถูกลงหน่อยลูก เนี่ยพวกเนี่ยอาจารย์อวกาศเห็นไหม เนี่ยไขความลับเอกภพอะไรเนี่ย เกี่ยวกับวายานอวกาศ เห็นไหมน่าสนุก เนี่ยน้องการ์ตูนลูกชายเขาชอบ หนังสือแบบนี้นะความรู้ เอาไหมลูก เอออย่างนี้ก็ได้
ว่าหนูไม่เอาอันนี้
เนี่ยแม่อย่างเงี้ยอย่างงี้ก็ดีนี่ก็แปดสิบบาทเอง อันนั้นก็ ความรู้เหมือนกัน
ฮัลโหล อยู่ในร้านหนังสือ
<coughs>
เปิดไป
โอ้โหอันนี้ของที่ประเทศลาวเวียงจันทร์
โอเค
เออ อันอันนี้ก็ได้นะอันนี้ก็เหมือนกัน นี่ก็เป็นความรู้เหมือนกัน
เออ
เออ ถูกด้วย พวกเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์
นอนเนี่ย
ฮะ
อันนี้ไม่เอาแบบ
อันนี้ด้วยนะอันนี้ด้วย สองเล่มเลยอันนี้มันมันถูกอยู่แล้ว แม่หยิบมาจากไหนแม่บอกเอออ๋อยี่สิบสาม
ไม่เอาเหรอ
หนูเอาปะล่ะ
นี่ไงขายดีอันดับหนึ่ง
<coughs> แต่เขาชอบแบบแนวจักรวาลไงแนว หนูชอบแบบนี้ใช่ไหม
เนี่ยระบบร่างกายของมนุษย์ตอนแบบ
เออ คุกกี้รันยี่สิบสามไม่เอาเหรอ ฮะเอาสองเล่มก็เอานี้ด้วย เอาไว้อ่านไง
ให้เขาดู
เออให้เขาเขาเลือก
หนูหาอันอื่นก่อนลูกเอาอันนั้นให้พ่อถือก่อน
มาให้พ่อถือไว้ให้อันนี้ตัวนี้โอเคแล้ว นี่ลดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไขความลับเอกภพ หนูลองดูอีกเล่มอื่นดิเนี่ยเนี่ยลูก แบบที่ตอนอื่นอะ สงครามอ้วนอ้วนเนี่ยสงครามหุ่นยนต์อวกาศพิทักษ์ดวงดาว
ดูโคนัน
ฮะเนี่ย
หนูไปดูโคนันอยู่
โคนันหนูก็จะอ่านใช่ไหม ได้นะ นี่พิทักษ์ดวงดาวอะไรเกี่ยวกับ อวกาศแหละ เอาปะล่ะ เอาสองเล่มเลย
หรือว่าเอาเล่มอื่น
นี่ไดโนเสาร์ ทำลายล้างไดโนเสาร์ น่าจะเป็นพวกไออุกาบาตอ่ะเนี่ย สงครามหุ่นยนต์ โคนันไปดูโคนันก็ได้
ตรงนี้
ไหนอยู่ไหนโคนันอ๋อนี่เหรอ
อืมเป็นยังไง
เล่ม
ไม่เอา
ไม่เอา มันเล่มกี่บาทหรอจริงแล้วอ่ะ อุ้ยร้อยสิบห้าบาทอ่ะโคนันก็แพงนะลูก โอเคครับเอา แค่นี้ก่อนแหละเดี๋ยวค่อย ว่ากันใหม่ สรุปแล้วคือได้หนังสือทั้งหมดกี่เล่ม ฮะ วัน นี่
ไหน
หนึ่งสองสามสี่ห้าเล่มนะวันเนี้ย
ห้าเล่มก็เท่ากับห้าร้อย
ประมาณกับห้าร้อยเลยนะครับวันเนี้ย ลูกชายนี่คืออะไรเนี่ย นี่ มีหนังสือโลกจักรวาล อันนี้คนละตอนใช่ไหม อืมคนละตอน แล้วก็คุกกี้รันนี่
เอามีอะไรเพิ่มมา
เออเอาไว้นะเขาไว้ขั้นไงหนูแบบเวลาหนูอ่านถึงตอนไหนแล้วก็ขั้นไว้แบบเนี้ยเนี่ยเนี่ยเขาจะบอกเนี้ยขั้นข้างบนอย่างนี้เนี่ย นะ
อ๋อ
นี่คุกกี้รันนี่เล่มละร้อยห้าสิบแปดบาทสองเล่ม ประมาณห้าร้อยกว่าบาท
อันนี้ก็มี
ใช่เขาเอาไว้ขั้นนั่นแหละเวลาอ่านอ่านหนูจำไม่ได้อย่างเงี้ย โอ้โห นี่นะครับชอบอ่านหนังสือ ชอบบรรยากาศ ที่โลตัสฮะตอนนี้เราก็ เสร็จสิ้นภารกิจแล้ว เสร็จสิ้นภารกิจของเราพอดีนะครับผม โอเค ขอบคุณนะขอบคุณทุกท่านนะครับ ฝากคลิปไว้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเอาไว้เจอคลิปหน้าคลิปต่อไป วันนี้ สวัสดีครับผม